สวัสดีครับ อยู่กับช่องนฤทธิ์สองแปดแปดนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ แนะนำวิธีการถอดเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ กรองแอร์นะครับ แล้วก็ มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ของมิราจนะครับ ของมิราจ อยู่นี้ใช่ไหม แล้วก็ กระเยบมา กระเยบมาดึงมาด้านด้านขวาก่อนนะครับ แล้วก็ มาดึงด้านซ้าย นะครับ มือเดียวมันไม่ค่อยถนัดนะครับทุกคน นี่ครับ เอาลงแล้ว เดี๋ยวก็เลื่อนออกไปก่อนเลย ว่า กรองกรองแอร์มันอยู่ยังไง นี่นะครับกรองแอร์อยู่ตรงนี้ นี่ครับแกะมาแล้ว มันจะมีล็อกหัวมุมตรงนี้ แล้วก็ถอดออกมา แล้วก็ กรองแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ กรองแอร์ ปึ๊บตกปรกหรือยัง โอ้ค่อนข้างตกปรกอีกแล้วนะครับทุกคน เพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนเองนะครับ นี่ครับ เป็นอะไรไม่รู้ นี่ครับ ก็สามารถ เอามาทำความสะอาดก่อนได้เกาะเกาะ ก่อนก่อนได้นะครับ แก้แก้กัดไปก่อน กว่าจะได้ เดือนใหม่นะครับ มีแมลงสาบก็มี เอาไม่ใช่แมลงสาบเป็นเป็นหมอครับ เป็นแมงกะเมา เป็นแมงกะเมาอยู่ในอยู่ในนี้ครับ ตัวนี้นะครับต้องต้าให้ดีต้องสะอาดนะครับ แอร์จะได้ไม่เหม็นนะครับ ตัวนี้มีผลด้วยนะครับ ต้องให้สะอาดครับ มีผลต่อแอร์เย็นด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ตันนะครับ แอร์ก็ไม่ค่อยเย็นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาก็ อยู่ประมาณ ไม่เกินหกสิบบาทนะครับ อันหนึ่งซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ไปต้องเข้าหาช่างก็ได้นะครับสำหรับคนที่ อยากเปลี่ยนเองก็สามารถแกะมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ บอกวิธีการ ดูวิธีการแกะเบื้องต้นคลิปได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะจะทำการเกาะ เกาะตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวก็กวาดเอา นี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะสะอาดนิดนึง ก็หน่อยนึง ก็ ครับเพิ่งเปลี่ยนเองครับสกปรกอีกแล้ว ซึ่งก็ใส่กลับครับผมใส่กลับไป ใส่กลับไปเหมือนเดิม นี่นะครับ นี่กลับเข้าไปเลย แล้วก็ ตัวล็อกกับตัวล็อก ตัวล็อกกับตัวนี้ ถ่ายคลิปด้วยมือเดียวครับเลยใส่ยากนิดนึง นี่ครับปุ๊บ ถึงก็ลิ้นชักนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ จากนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ก้าวทางไหนก่อนทางไหนหลังก็ ก้าวด้านขวาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปิดไปเลย อืม โอเคครับผมเรียบร้อย ครับก็มาสาธิตให้ดูนะครับว่าการเปลี่ยนกรองแอร์เปลี่ยนยังไงของมิราจนะครับ ก็ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบเก็บคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ